สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน มื้อนี้คืออากาศดีแท้แดดแจ่มเลย หักครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เลยพี่น้องทั้งพี่แดดแจ่มทั้งนั้นมืดฟ้ามืดฝน <laughs> ไปเลี้ยงข้างก็มาแต่ในเมืองพี่น้อง ไปหับเอาในหญ้าเนาะสั่งในหญ้ามา สั่งในหญ้ามาปลูกเนาะพี่น้อง ปลูกไว้ให้งัวเพราะว่าแม่ลิงน่ะสิขังงัว ขังงัวไว้อยู่คอกเลยเพราะว่าย้านมันอันออกมากินเครื่องปลูกของผัง แม่ลิงสั่งในหญ้ามาสิบโลพี่น้อง สั่งมาปลูก วันนี้สร้างกำลังอันเทคาน กำลังสิเทคาน กำลังสั่งอุปกรณ์มา สั่งปูนสั่งอันนั้นมาเนาะพี่น้อง เมื่อวานเนี่ยก็สั่งเหล็ก ทางนี้จะเป็นเฮือนครัวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปชมเฮือนครัว มาไปเห็นถ้าแม่สิเฮ็ดอีหยังอัน สงสัยสิเฮ็ดตั่งพี่น้อง สงสัยสิเฮ็ดตั่งนั่ง อันนี้จะเป็นทางครัวเนาะ อันนี้ถ้าพอว่าติดติดเลยจงไว้แต่ซองห้องเนาะซองห้องนี่ ก่อมาใส่ซ้ำนี่ เดี๋ยวบัตร บัตรอัน มีเงินหรือมีหยังจั่งใส่ ตะนางเนาะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็ติดมืด ใส่ประตูทางออกทางนี้ ไวอีหลีเนาะพี่น้อง ว่านี่ทั้งเทพื้นทั้งติดเรียบร้อยอันนี้มา มาต่อเติม อันนี้มันสูงเนาะมันสิสูงกว่ากัน เด้อุปกรณ์มาส่งแล้วพี่น้อง มีปูนมีอิฐบล็อกเนาะสั่งอิฐบล็อกเพิ่มมันบ่พอเจ็ดสิบก้อนเนาะพี่น้อง แล้วก็ปูนแดงปูนเขียว แล้วก็บานประตูเนาะพี่น้อง บานประตูเพราะว่าเฮ็ดอัน ใส่วงกบวงหนึ่งเนาะทางนอก
ไปว่าทางไหนต่อต่อกะโลออกมา
อันนี้กำลังสิเทพื้นเนาะพี่น้อง
ยับไปอีก ถอยระวังสังกะสี
อันนี้กำลังสิเทพื้น
ยับไปหน่อยนึงเออปงลง โอแมนห้อยขีด
บริจาคยังได้นิดหน่อยก็ไปหยอกมัน
เออ ตัวบักใหญ่หนึ่ง
นิดหน่อยมันก็มันเห็นจะงกกันนี่ว่ามันก็เอามืองกแต่มันกันเลย
เดี๋ยวก็สิลง
คนไปพม่าหรอ เออ
เออมาสามพันย่อผู้เดียวบัดนี้ป้าดโถเศร้าสี่เทื่อ
เจ๊ที่เราจะได้มัน ตัวนี้ก็แตกโอ้ย
มันแตกบ่
คนน่ะมันขึ้น แตก
แม่ลิงสั่งมาเปลี่ยนเนาะ
มันขึ้นมันเป็นโตยัง
สิสั่งมาใส่อันนี้เนาะ
ออกมันก็แตก โอ้ ข้างข้าง
เสียงน้องมีบุญหายแหวกแหวกหิวนม เสียงน้องมีบุญหิวนมแล้วลิงลิงเอ้ย
อันสวมลงดีแหละ เดินเข้า ลักษณะเอวหักเลย ให้เอาหนักใส่หนักนะ
น้องก็เมื่อยเลย
อันนี้มัดเล็กเนาะครับ ยังมัดเล็กอันนั้นเป็นดินบล็อกเจ็ดสิบก้อน
บ่ชอบของน้อย
เรียบร้อยเนาะ ซาวสี่สอบนะพี่น้องทั้งหมด
มันมีจำเป็นเอา
บานเอาบานไปเปลี่ยนใหม่เนาะพี่น้อง <laughs> บทบทตรงเกตเอาไปเปลี่ยนใหม่
รุดเอาไว้
มีตำหนิ
รุดเส้นหนึ่งก็ยังดีกว่าบ่รุดอีก
เอาตัวเก้าสิบเจ็ดเนาะ
เออ
มันมี มันมีเก้าสิบหกเก้าสิบหก
คำมีเก่าสิบหาแห่งดีบ่
เก้าสิบเก้าเด้อมันยังไง
เบามองอยากได้บ่เก่าอันร้อยเก้าสิบหา
เอาเอาเก้าสิบเก้า
อืม ป้าหาแล้วนะยา ถ้าพอสิไปเลือกบัดนี้พี่น้อง แม่ลิงก็สิได้ออกหน้าแล้วสิออกไปหาปลูกหญ้าก่อนจักหน้อย สงสามคำ พอสั่งนายหญ้ามาสิบกิโล น่ะหญ้าสิบกิโลก็หลายเติบพี่น้องเพื่อสิไปอั่นคันเว้าได้ต้องไถเนาะพี่น้องต้องไถแล้วก็หยอดเป็นคุ้มเป็นคุ้มไป เพราะว่าหญ้าต้นหญ้าเป็นต้น โอ้ หมดมื้อยังบ่ได้เห็นกันบ่ <laughs> อยู่อยู่อั่นแผนกละสอง ร้อยมันทับตีนเด้ออย่าเฮ็ดลูก สองเถา
เป็นไงอยากนอนเอาหลานแล้วเงานอนงก
อาตายตื่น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 อุ้ยตะ อุ้ยตะ สั่งน้อยนี่ใส่มักบานเด้มักปุ้งเด้แม่ซื้อมาให้นะ
กลางคืนนั้นบ่ได้นอนเอาหลานก็เงานอนตัว
อะตะตะแม่ใหญ่ก็จนเหงานอนบ่ลูก โอ้ยเหงานอนน้ำสั่งหน่อยนี่
อยากนอนก็บ่ได้นอนกลางเว้นเลย
ตะเอ
อืมอืมเอาเบิ่ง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 ลูกเบิ่งอย่าบูดเลยลูกอย่าบูดเลย
ตะเอ อะตะโอ้ย
สวัสดีสวัสดีพี่น้องอันนี้
อะตะเอตะเอ สบายดีปะลุง
อืม
สบายดีปะลุ
อืม
งบ่ได้เห็นกันกับปะลุงหมดมื้อได้มื้อนี้ใด
เอาอันเอาเอาเอาเฮ็ดอะไรลูกเฮ็ดอะไร
ฮะ
ในกระโตเพิ่นนะ
ฮะหุ่น เฮ
ต่าง้เก่าเลย
ย โอ้โหนโหน
อันกล้วยอูดกับเงานอนน้ำเด้อเดี๋ยวนี้มันว่าสินั่นเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
งอแงงอแง งอแงงอแง งอแงแล้วงอแงแงพูน
เล่นน้ำลาย
ฝนสิตกบ่ลูก ฝนสิตกบ่ ตาฮิบเอ้ย
เช็ดแน่นเล่นน้ำลายอีกเลย
ตาฮิบเอ้ย
ขึ้นอู่บ่
ตาฮิบเอ้ยตาฮิบ
ขึ้นอู่บ่
มึงเช็ดในน้ำลายจะนี่ลูก
เล่นน้ำลาย
หืม อุ้ยตาเอยังนอนอูก็บ่บอกว่าบักหลายังนอนอูก็บ่บอกว่าเอ้ยบักหลานี่เฮ้อมีบุญเอ้ยเออไข่เฮ็ดละโงกบ่นี่หุ่นหุ่นไข่เฮ็ดละโงกบ่
ให้โหกอยากแตกลูก
เออไข่เฮ็ดละโงกบ่นี่อืม เออได้ เออได้ แน่ไข่เฮ็ดละโงกห่วงแล้ว ไข่เฮ็ดละโงกอยากนอนแล้ว มอนี้มิลลี่ก็สิขอปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องมีบุญในเด้อพี่น้องไปแล้วสบายดีสบายดีโฝนเฮ็ดปากจูซะอีกเฮ็ดปากจูซะอีก